ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดเมลติดพินนะครับผมแล้วก็ติดเบอร์ด้วยนะครับ อันดับแรกแล้วเข้าไปที่ setting เลยนะครับ อันดับแรกจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เขียนว่าอีเมลนะครับ เขียนว่าอีเมลนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดเมลนะครับผม แล้วก็ใส่เมลเราไปเลยนะครับ ใส่เมลเราไปเลยนะครับ เมลที่เราจะติดกับรหัสนะครับ ใส่ไปเลย พอใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปดูในอีเมลเรานะครับ จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ ก็จะเขียนว่า Roblox อีเมลอะไรเนี่ยสักอย่างนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด verify email เลยครับ verify email อะไรสักอย่างนี้นะครับ ผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ กดไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ทำการติดเมลที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ไปดูในรหัสกันนะครับ แล้วมันก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผม แล้วก็ใส่รหัสเราไปเลย สักครู่นะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสเราไปเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค นี่ก็จะทำการติดเมลที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วทีนี้เราก็มาดูวิธีการเปลี่ยนรหัสกันนะครับ กดเข้าไปตรง password นะครับ จะมีคำว่า password อยู่นะครับ จะมีดินสอตรง password นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่รหัสอันเก่าข้างบนนะครับ รหัสอันเก่าคือข้างบนนะครับผม ใส่ไปเลยนะ ข้างบนคือรหัสอันเก่า อันที่สอง อันที่สามคือรหัสอันใหม่นะครับ เสร็จแล้วกดอัปเดตเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนรหัสไปที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเรามาดูวิธีการติดพินกันนะครับ เรากดเข้าไปที่นี่นะครับ อันที่สี่นะครับผม นี่นะครับ จะมีคำว่าอะไรพินพินทั้งอย่างนี้แหละ พี ไอ เอ็น นะครับผม กดเปิดสวิตช์ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่พินไปนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับว่าพินเราคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เราจะสวยนะครับ ใส่ไปสี่ตัวนะครับผม ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ พินดียังไงล่ะครับ พินก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนรหัสหรือเปลี่ยนเมลได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้พินนะครับ เนี่ย แล้วเราจะเปลี่ยนเมลเนี้ย เราต้องใช้พินนะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปเรามาทำการอะไรนะ ผูกกับเบอร์นะครับผม จะผูกหรือไม่ผูกก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ <coughs> แต่ผมจะผูกให้ดูนะครับ เรากดไปที่ Add Phone นะครับผม ใส่พินนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ไปนะครับผม เลือกประเทศนะครับ ไหนล่ะประเทศไทย นี่นะครับไทยแลนด์นะครับบวกหกหกนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์นะครับ ไม่ต้องมีเลขศูนย์นะครับผม แล้วเราก็ใส่รหัสข้างล่างนะครับ กด add phone ไปนะครับ แล้วมันจะส่งเลขหกหลักมาทาง มาทางเบอร์เรานะครับ หรือว่าทางข้อความเรานั่นเองนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปนะครับ เลขหกหลักนะครับผม แล้วกด verify ไปนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับแป๊บนึงสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองมีเจ็ดสองตัวนะครับ แล้วก็สองอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ได้ทำการผูกเบอร์เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือพินนะครับ เวลาเราเปลี่ยนรหัสหรือเปลี่ยนเบอร์หรือติดอะไรสักอย่างนะครับ มันจะ cooldown ประมาณสี่นาทีนะครับผม ซึ่งสี่นาทีเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนเมลเปลี่ยนรหัสได้นะครับโดยไม่ต้องใส่พินนะครับ แล้วเรากดตรงนี้ไปเลยครับ เพื่อการล็อกนะครับ เผื่อคนมาเปลี่ยนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ กับการที่เราผูกเบอร์ผูกเมลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ part หน้าเดี๋ยวมาสอน